คือต้องเป็นคนที่มันต้องพลิ้วอะเพราะว่าคดีนี้มันถ้าไปธรรมดาไปไม่ไหวนะอย่างหยุดเนี่ยแกอาจจะเป็นคน ตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยนะพอแบบเอ้าเฮ้ยทำไมไม่เหมือนกันวะโยนผ้าเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่คือมันเป็นเรื่องในอนาคตอ่ะ เรื่องในอนาคต เราไม่สามารถที่จะตอบได้ในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นไง
อ่า
มันตอบยาก
อืม
ว่าวันข้างหน้าเราจะเป็นทนายเขาหรือเปล่าแต่ว่าผมก็เคยให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายเขามาตลอด หลายเรื่องในฐานะที่เราเป็นพี่ใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ถึงขนาดปฏิเสธหรือรับ
อ่า
นะ มันก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนมันอะไรยังไงทีมเขาเป็นยังไงอะไรต่างนะเรายังคงไม่ต้องไปเปิดตัวละมั้งอีกนานนะผมว่ากว่าจะต้องว่าความจริงเนี่ยเกือบปีนะ
อืม
นานอ่ะกว่าจะฟ้องกำหนด วันนัดพร้อมว่าความ6-7 เดือน8 เดือนอะไรนู่นนะแต่ผมทราบนะเขามีทีม ที่ไม่ใช่สายหยุดคือสายหยุดเนี่ยไปคุยกับตั้มยังไงไม่รู้นะแต่ตั้มคุยกับผมนะ ตั้งแต่ก่อนถูกจับแล้วคุยกันหลายครั้งเนี่ย เขาไม่เคยมีความคิดที่จะรับสารภาพเลยแล้วเขาบอกกับผมเลยอาจารย์ครับ งานนี้ผมผ่านไปได้ แต่ผมบอกอย่างเขาเป็นคนฉลาด แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีนะ ความฉลาดกับความดีไม่ดีแล้วก็หนึ่งเป็นคนฉลาดสองเป็นคนที่มีเหลี่ยมคู สามใจถึงกล้าแลกกล้าได้กล้าเสีย
หรือว่ารู้แล้วแต่ยังไม่ได้
ฮะ
รู้แล้ว
บอก
รู้ว่ามีทีมที่ทำน่ะเป็นต้องเป็นคนที่
มีตัวย่อไหมครับตัวย่อตัวย่อตัวย่อ
ฮะ ไม่ทราบเดี๋ยวรู้จะบอกเลยนะ คือต้องเป็นคนที่มีผลงานทำคดีประเภทอย่างเงี้ย ผมมองว่าทนายตั้มน่าจะเลือกคนที่พลิ้วๆนะ
มีใครพลิ้วกว่าทนายเดชาหรือเปล่า
ทนายออ่าง
ไม่รู้ต้องพลิ้วอ่ะ ต้องลีลาต้องไหวพลิ้วอ่ะ
ทนายออ่างไหม
ไม่รู้ ฮะ
อันนี้ไม่รู้
ทนายดอเด็ก
แสดงว่าใช่
ไม่รู้คือต้องเป็นคนที่มันต้องพลิ้วอ่ะเพราะว่าคดีนี้มันถ้าไปธรรมดาไปไม่ไหวนะ
ครับ
อย่างสายหยุดก็ยังไม่ไหวนะ มันต้องพลิ้วไง
อืม
ยกตัวอย่างเนี้ยอย่างเอกสารไม่ตรงเนี่ยจะแก้ยังไงอย่างเงี้ย ต้องมีทางออกให้ลูกความไม่ใช่แบบโยนผ้าโอ้แล้วก็ถอนตัวกลางรายการอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาไม่ใช่แล้วมันต้องเป็นคนที่แบบเฮ้ย ต้นฉบับไม่ตรง มีแต่ร่างอ้าวเขาหาว่าเราใช้เอกสารปลอมเราจะออกทางไหนอย่างเงี้ยมันต้องมีทางออกให้เขากับเขาอะต้องเป็นคนที่พลิ้วอะ
คือไม่ใช่ยอมแพ้แบบนี้
ใช่ไม่ใช่โยนผ้าง่ายไงอย่างหยุดเนี่ยแกอาจจะเป็นคน ตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยนะพอแบบเอ้าเฮ้ยทำไมไม่เหมือนกันวะโยนผ้าเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เข้าใจยัง
อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ